หน้าที่หรือว่าสิ่งที่เราต้องรู้เนาะอาจารย์เปรียบเสมือนแบบ UX Designer ก็คือ Architect สถาปัตยกรรมนักสถาปนิกเนาะก็คือต้องมี Product Strategy คือกำหนดทิศทางว่าความต้องการของลูกค้า User Needs Business Goals Technical Capability ก็คือดูความต้องการของลูกค้าเป้าหมายของธุรกิจ ความสามารถทางเทคนิคของเรา หรือเชิงเทคโนโลยีว่าเรามีอะไรที่สามารถเอื้อสิ่งเราต้องการสร้างได้ แล้วก็มีในเชิงของที่เป็น user research ที่อาจารย์บอกไปว่าเก็บวิจัยข้อมูลแล้วก็ทำความเข้าใจผู้ใช้ ซึ่งเราก็ต้องไป interview เนาะสัมภาษณ์ ดูความคิดเห็นสำรวจทำ Google Form อะไรต่างๆ หรือเอาไปพูดคุยสังเกตการณ์แล้วก็จดบันทึกอะไรเงี้ยครับ หรือเราก็สร้างมาเป็น user persona ก็คือจำลองลูกค้าของเราหน้าตาของเป็นใคร เพศชาย เพศหญิง บุคลิกไลฟ์สไตล์จบที่ไหน มันจะขนาดนี้เนาะใส่มาหมดเลย เพื่อจะวิเคราะห์ตัวของลักษณะของพฤติกรรมผู้ใช้ แล้วก็จะมีโซนที่เป็น information architecture ก็คือพอมีข้อมูลแล้วจะวางโครงสร้างหมวดหมู่ของข้อมูลจะทำเป็น site map ถ้าเป็นเว็บไซต์ ว่ามีทั้งหมดเพจมีกี่หน้า มีกี่หน้า มีกี่หน้า แต่ละหน้าลิงก์กันยังไง พวกเนี้ยเราเรียกว่าเป็นตัวของ site map ที่เป็นโครงสร้างข้อมูล แล้วก็ค่อยมาทำการดีไซน์เชิง interaction design จัดลำดับขั้นตอนว่ากดปุ่มนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะไปไหนต่อ ไปไหนต่อ มันจะไป sync กับตัวที่เรียกว่า user flow นะ การไหลของของผู้ใช้เวลาเราดีไซน์ต่างๆ พวกนี้ครับ แล้วค่อยไปทำก็ทำที่เราเรียกว่าเป็นตัวของ wireframe แล้วก็ prototype เอาข้อมูลมาสร้างเป็นภาพ เป็นเว็บไซต์ เป็นอะไรต่างๆเนี่ย สุดท้ายมันจะจบไปที่เรียกว่า user testing ก็คือทดสอบกับผู้ใช้ ซึ่งในตัว user testing อะครับ มันก็ใช้ความรู้ของ user research ต่างๆ เพื่อจะหาทดลองกับผู้ใช้ แล้วก็ feedback แล้วก็วนปรับจนกว่าจะสมบูรณ์ไปเรื่อยๆสำหรับคนชอบด้านนี้เนาะ ก็จบไปก็ไปสมัคร UX Designer เลยง่ายๆนะครับ ถ้าเป็น UI Designer อาจจะเรียกเหมือนเป็น Interior Designer Concentrate ไปแค่ห้องนอน ห้องรับแขก ห้องน้ำอะไรเงี้ย แต่ถ้าสถาปนิกคือโครงสร้างทั้งหมด วางระบบทั้งหมด อันนี้ก็zoom in ไปที่แต่ละห้อง แล้วก็ดีไซน์ใช่ไหม เช่นพวกทฤษฎีสีอะครับ เป็น color theory ทำไงให้สื่ออารมณ์ความรู้สึก แบรนด์ของเราทำไงให้มันหิว ควรจะใส่สีอะไร ที่ล่อให้มองปุ๊บหิวเลย อะไรอย่างเงี้ย มันคือเป็นทฤษฎีสีเนาะ หรือเป็นพวก typography การเลือกใช้จัดวางตัวอักษรต่างๆ ให้มันสื่อความง่ายและตรงกับอัตลักษณ์หรือว่าแบรนด์ของเรา ตัวของ Design System ก็เป็นองค์ประกอบภาพรวมทั้งหมดของ ยู ไอ ว่าจะดีไซน์พวกสีปุ่มตัวอักษรขนาดต่างๆ ให้มันกลมกล่อมหรือสอดคล้องกัน Interaction Design ก็ sync กันเนาะระหว่าง ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ก็คือดูหลังบ้านในเชิง logical ว่าจะชักใยยังไง ตัวของ ยู ไอ ก็สร้าง interface มาคุมนะเป็นปุ่ม เป็นเมนู เป็นฟอร์ม เป็น Micro Interaction ต่างๆ พวกนี้ครับ frame กับ prototype ก็ sync ซึ่งกันและกันเนาะก็ต้องใช้เป็นอยู่แล้ว โดยส่วนใหญ่ตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ก็จะมีพวก Figma นะครับ Adobe เอ็กซ์ ดี นะครับเป็น Miro นะครับ Photoshop Illustrator หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะมันจะมีเยอะมากๆในซอฟต์แวร์ที่เราต้องไปเรียนรู้ ถ้าเราต้องการจะทำงานสายนักออกแบบ แล้วก็จะมีแอนิเมชันครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวที่ทำให้เพิ่มความน่าสนใจของ ยู ไอ มากขึ้น พวกนี้เกี่ยวข้องของหน้าที่ความรับผิดชอบเนาะของ UX Designer แล้วก็ ยู ไอ Design นะครับ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย อาจารย์ยกตัวอย่างคือเหมือนแบบ ยู เอ็กซ์ คือหลังบ้าน ถ้าเปรียบเสมือนกายมนุษย์ก็คือโครงกระดูกทั้งหมดนะครับ จอยข้อต่อต่างๆ ตัว ยู ไอ คือเนื้อหนังที่จะมาปรับแต่งให้มนุษย์เห็นให้ให้คนเห็นอะไรพวกนี้ก็คือเรียกเป็น ยู ไอ แล้วเราสังเกตว่าเฮ้ย ยู เอ็กซ์ มีพวก user research wireframe and prototype นะครับ user testing information architecture อะไรพวกนี้เกี่ยวข้องหมด ถ้าเป็น ยู ไอ คือสิ่งที่มนุษย์จะเห็น เป็นพวก visual design wireframe แบบ prototype responsive design นะเป็น brand guideline animation interaction design อะไรพวกนี้ อันนี้คือจะมาให้เราเห็นภาพเนาะว่า ยู เอ็กซ์ กับ ยู ไอ มันต่างกันยังไง หรือมันช่วยกันทำงานแบบไหน เช่นเดียวกันครับ ถ้าแบบเป็น wireframe ก็คือหรือ prototype มันก็จะแบบ ยู เอ็กซ์ ก็คือยังไม่สวย เป็นกรอบเป็นโครง ยู ไอ ก็คือทำให้มันสมจริงมากที่สุด เริ่มใส่งานกราฟิกใส่ต่างๆ ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ก็จะอยู่ในธีมแบบนี้ ซึ่งทำงานร่วมกันทั้งคู่อยู่แล้วนะครับ